ปลายปีนี้มาแน่กับเจ้า Dolphin รถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน 100% คันแรกที่เตรียมเปิดตัวในไทยจากค่าย BYD ก่อนไปชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆจากทางช่องcar365 กันนะครับ หลังจากที่มีการเตรียมเปิดตัวแบรนด์อย่างเป็นทางการในประเทศไทยในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ที่มีการร่วมมือกับทางกลุ่มสยามกลการที่เคยทำธุรกิจทางด้านยานยนต์กับทางนิสสันมาแล้วจะมีการร่วมลงทุนกว่า 20,000 ล้านบาทจัดตั้งโรงงานผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวาในประเทศไทยให้สิทธิ์การขายรถยนต์ BYD แต่เพียงผู้เดียวให้กับสยามกลการโฮลดิ้งโดยไม่มีทางกลุ่ม SCG เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับโดยการลงทุนของบริษัท BYD ที่จับมือกับกลุ่มนักลงทุนในประเทศไทยนั้นก็จะแบ่งออกเป็นดังนี้นะครับด้านโรงงานผลิตรถยนต์จำนวนเงินประมาณ 17,300 ล้านบาทโดยแบ่งเป็นบริษัทแม่ BYD ลงทุนที่ 85% ส่วนกลุ่มไทยนั้นอยู่ที่ 15% และส่วนกิจการการขายและการให้บริการหลังการขายนะครับใช้จำนวนเงิน 2,300 ล้านบาทโดยแบ่งเป็นบริษัทแม่ลงทุน 15% และบริษัทกลุ่มคนไทยนั้น 85% และเจ้ารถยนต์พลังงานไฟฟ้า100%
Okay.
คันแรกจากบริษัท BYD Automobile ประเทศไทยนั้นที่เตรียมเปิดตัวในบ้านเราช่วงปลายปี 2022 นี้เลยนั่นก็คือเจ้า BYD Dolphin นั่นเองโดยการมาในครั้งนี้ของ Dolphin นะครับก็จะมาเป็นคู่แข่งโดยตรงกับเจ้า Ora Good Cat กันเลยทีเดียวนะครับแม้ว่ารูปร่างหน้าตานั้นจะดูไม่น่ารักไม่สวยงามกว่าเท่าไหร่แต่ว่าการออกแบบดีไซน์ภายนอกและภายในนั้นดูเป็นมิตรดูเข้าถึงง่ายกว่า Ora Good Cat หลายจุดเลยนะครับโดยเจ้า BYD Dolphin ใหม่ตัวนี้ก็จะถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานรถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน 100% อย่าง BYD e-Platform 3.0 ซึ่งด้านมิติตัวถังนั้นก็มีความยาวอยู่ที่ 4,150 มิลลิเมตร กว้าง 1,770 มิลลิเมตร สูง 1,570 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,700 มิลลิเมตร จะเห็นได้ว่าเมื่อไปเปรียบเทียบกับ Ora Good Cat แล้วก็จะมีความสูงความกว้างความยาวนั้นใกล้เคียงกับ Ora Good Cat เลยนะครับแม้ว่าความกว้างนั้นจะแคบกว่าเล็กน้อยเพียง 55 มิลลิเมตรแล้วก็แต่ระยะฐานล้อนั้นยาวกว่าถึง 50 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ
Okay.
ส่วนทางด้านขุมพลังนั้นก็จะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 177 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนั้นอยู่ที่ 290 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ BYD Blade ที่เป็นชนิดแบบ LFP นะครับ ที่มีขนาดความจุสูงถึง 44.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนแบบล้อหน้าโดยจุดเด่นจุดขายของเจ้าแบตเตอรี่ BYD Blade นั้นก็จะให้ความคงทนความปลอดภัยมากกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับ โดยเขามีการ test นำแท่งเหล็กนั้นมาแทงทะลุแบตเตอรี่ตัวนี้ ขณะที่กำลังจ่ายโหลดใช้งานอยู่ ก็ยังไม่มีประกายไฟ ไม่มีอันตรายใดๆออกมาให้เห็นเลยนะครับ ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกชนิดหนึ่งเลยนะครับ เจ้า BYD Blade แบตเตอรี่ตัวนี้ และยังมีอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 7.9 วินาที สามารถทำ top speed ความเร็วสูงสุดได้สูงถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลสูงถึง 405 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ส่วนเรื่องการชาร์จไฟนะครับ ถ้าเป็นกระแสสลับแบบ AC แล้วเราก็จะสามารถรองรับการชาร์จได้สูงสุด 7 กิโลวัตต์ จาก 0 ถึง 100%นั้นใช้เวลาชาร์จเพียง 6 ชั่วโมง 25 นาที แต่ถ้าเป็นการชาร์จแบบ fast charge DC กระแสตรงแล้วก็จะรองรับการชาร์จได้สูงถึง 60 กิโลวัตต์ จาก 30 ถึง 80%นั้นจะใช้เวลาในการชาร์จเพียง 30 นาทีเท่านั้นเอง
Okay.
โดยการออกแบบรูปร่างหน้าตาภายนอกของเจ้า BYD Dolphin ตัวนี้นะครับ จะเน้นความทันสมัยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มาพร้อมกับสีตัวถังแบบ Two Tone ได้ไฟหน้าแบบ Full LED พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ LED ไฟด้านท้ายนั้นก็เป็นแบบ LED bar ที่มีการออกแบบดีไซน์ไฟท้ายให้มีลวดลายที่ทันสมัย ล้ออัลลอยก็มาเป็นแบบ Two Tone ขนาด 16 นิ้วพร้อมยาง 195/60 R16 ด้านภายในนั้นถือได้ว่าออกแบบให้ดูล้ำยุคล้ำสมัย น่ารักสดใส ตามสไตล์วัยรุ่นยุคใหม่เลยนะครับ ได้หน้าจอระบบสัมผัส touchscreen infotainment ตรงกลางขนาด 12.8 นิ้ว ที่สามารถเปลี่ยนมุมมองเป็นแบบแนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้ ได้แผงมาตรวัดเป็นแบบดิจิตอลขนาด 5 นิ้ว เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทาง ส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็ปรับได้ด้วยไฟฟ้า 4 ทิศทาง พวงมาลัยนั้นก็เป็นแบบดีไซน์ใหม่ของ BYD ที่มาพร้อมกับระบบ multifunction ต่างๆ ได้เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ได้ระบบแอร์แบบดิจิตอล มีหลังคาแบบ Panoramic Sunroof มาให้
Okay.
ส่วนด้านระบบความปลอดภัยนั้นก็จะมาพร้อมกับระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ได้กล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา ได้ถุงลมนิรภัยรอบคัน ส่วนระบบ Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนอะไรนั้น ก็ต้องมาคอยติดตามกันอีกทีนะครับว่าเจ้า BYD Dolphin ตัวนี้ที่จะมีการขายในประเทศไทยนั้น เขาจะใส่เข้ามากันให้หรือไม่ จะสู้คู่แข่งอย่าง Ora Good Cat ได้หรือเปล่านั้น ก็ต้องมาคอยรุ้นกันอีกทีนะครับในช่วงปลายปี 2022 นี้ ส่วนทางด้านราคาของ BYD Dolphin ตัวนี้นะครับ ในประเทศจีนนั้นเขาก็ขายกันอยู่ที่ 93,800 หยวน จนไปถึงรุ่นท็อป 121,800 หยวน หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับ ราคาก็จะประมาณ 493,000 บาท จนไปถึงรุ่นท็อป 640,000 บาท ส่วนราคาในประเทศไทยนั้นก็มีการคาดการณ์กันเอาไว้ว่า จะมีราคาที่ถูกกว่า Ora Good Cat อยู่ถึง 150,000 บาท จนถึง 200,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าเปิดตัวมานี่ราคาสัก 700,000 บาท ได้ส่วนลดจากรัฐบาลที่มีการสนับสนุนให้กันอีก 150,000 บาท ส่วนลดภาษีสรรพสามิตอีก รวมแล้วลดสัก 200,000 บาท ราคารวมนั้นขายอยู่ที่ 550,000 บาท ถึง 590,000 บาท แล้วก็ผมคิดว่าเจ้า BYD Dolphin ใหม่ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าใช้เลยนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าล้วน 100% ในประเทศไทย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า BYD Dolphin รถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน 100% ที่เตรียมเข้ามาขายในไทยปลายปีนี้กันบ้าง คิดว่ามันสวยหรือไม่สวยอย่างไร อยากให้ราคานั้นเปิดมาเท่าไหร่กันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ